ต้องให้ลองเรานะ
ก็เหมือนกันเขาก็ทนเปิ้ลอีกปีเดียว
โอ้ก็ไม่มีเมียทางนู้นบางตัว ไม่อยู่ แต่คนโซ่มันหน้าตาดีคนทั้งวัน จริง จริง ภาษาการละ โอ้จะดีเนี่ย ไอ้ปูแบนคนที่ไหน แบนเขาล่อ ผู้ชาย
หมดเวลาแล้วนะครับหาให้กลุ่มที่ หากลุ่มรายงานให้เป็นกลุ่มแต่ทุกกลุ่มต้องส่งเอกสาร เพราะว่าเป็นข้อตกลงร่วมกันไง ว่าเจ้าหน้าที่ธุรการคิดอย่างนี้ ได้
กลุ่มนี้ยกมือครับจะรายงาน
9 ข้อนะครับรายงานโดยท่านรองนะวันนี้ท่านรองเป็นประธานนะ กลุ่มอื่นให้ส่งนะครับส่งเอกสาร9 ข้อพอไหม เริ่มเลยครับ
โอ้
ก็ จัดทำงานสารบาญ ข้อ 2จัดทำเอกสารที่ได้รับมอบหมาย ข้อ 3จัดทำงานระบบสารสนเทศคือผ่านเว็บไซต์อะค่ะ ข้อ 4งานปฏิคมภายในโรงเรียนข้อ 5งานประชาสัมพันธ์ ข้อ 6ช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเช่นวันแม่วันพ่อวันครู วันสำคัญต่างๆรณรงค์ยาเสพติดอะไรเงี้ยค่ะ ข้อ 7ประสานงานอำนวยความสะดวกแก่ผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ครูผู้บริหารด้วยค่ะ ข้อ 8ช่วยเหลืองานพัสดุการเงิน บางส่วนที่สามารถช่วยได้ค่ะที่ไม่เป็นความลับของราชการ ข้อ 9ดูแลช่วยเหลือด้านความเป็นระเบียบเรียบร้อยของห้องสำนักงานเช่น ทำความสะอาดห้องสำนักงานหรือว่า แม่ครัวขาดก็ต้องเข้าครัวได้ ขัดห้องน้ำได้รับแขกได้ทุกอย่างค่ะขอบคุณค่ะ
ดีนะอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ กลุ่มไหนไม่เห็นด้วยไหม ขาดประโยคอะไรรู้ไหมขาดประโยคของคุณภาพงาน ต้องให้เรียบร้อยให้ถูกต้อง อีกข้อที่ขาดคือ คุณลักษณะของพวกเรา ควรจะบอกคุณลักษณะของพวกเราไปในข้อตกลงด้วย เห็นด้วยไหม นะจะบอกคุณลักษณะของเราเพราะว่าข้อตกลงก็เอาไปประเมินได้ ความหมายก็คืออย่างนั้นเดี๋ยวจะดูอีกครั้งหนึ่ง